สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน นอนกันหรือยังคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ มีแรนดอมดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เวลานี้คนของใจ คนที่อยู่ในใจ หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในใจคุณแล้ว รู้สึกยังไงกับคุณให้ไพ่บอกทีนะคะ สักครู่นะคะ เสียงดัง โอเค สุ่มนะคะ Queen of Pentacles นะตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณล่ะคะ คิดถึงห่วงใยแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่เห็นคุณทำอะไรก็แล้วแต่เขาปลื้มใจแล้วเขาก็ภูมิใจที่มีคุณแบบว่าเป็นแฟนเป็นคนคุยแล้วก็คนที่อยู่ในชีวิตนะคะ ตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองมีหน้าที่การงานที่มั่นคง มี activity ที่ทำแล้วทำให้เขารู้สึกดีไปด้วย คุณอาจจะเป็นไอดอลเป็น inspiration ให้เขา สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้คือ คุณเป็นราชินีถือเหรียญ คุณเป็นเหมือนแบบว่าทรัพย์สมบัติของเขาที่แบบว่าหวงแหนมากๆนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณล่ะคะ เขารักคุณหวงคุณแล้วก็ไม่มีวันที่จะปล่อยให้คุณหลุดมือไปหรือว่าไม่มีวันที่จะให้ใครมาแย่งคุณไปจากเขานะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะมองคุณมีค่าเลอค่ามากๆ แล้วก็ภูมิใจที่สุดที่ได้อยู่ในชีวิตคุณ แล้วก็ภูมิใจที่สุดที่ได้ดีลความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ใบต่อไปนะคะ ณ ตอนนี้คนของใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณ Oh my god The Lover คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหก เลขหกธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ตกที่ราศีเมถุนนะคะ เดือนมิถุนาจะเกิดเดือนวันเสาร์วันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ได้นะคะ คนคนนี้รักที่สุดเลย สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้เหรอคะ ไม่มีไม่ไม่มีอะไรที่มาเทียบเท่าคุณได้แล้ว ความรักที่เขามีให้คุณมันยิ่งใหญ่งดงาม แล้วก็เขาอยากบอกว่าหากแม้นว่าตอนนี้นะคะ คุณกับเขายังไม่ได้แบบว่าร่วมเรียงเคียงหมอนกันเป็นเนื้อคู่ตุนาหงันใดๆก็แล้วแต่ แต่เขาจะพยายามนะคะ พยายามที่จะแบบว่าทำให้คุณเป็นว่าที่ภรรยาว่าที่แม่ของลูกหรือว่าว่าที่คู่ชีวิตของเขานะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ก็คือรักหวง แล้วก็ห่วงมากที่สุดนะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณให้ไพ่บอกทีค่ะ Queen of Wands ราชินีไม้ คุณนะคะ นอกจากจะสวยเลอค่างดงามในความรู้สึกเขาแล้วอ่ะ คุณยังดุดันไม่เกรงใจใครเขากลัวคุณด้วยค่ะ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ชัดเจนขี้หึงขี้หวงด้วยหรือเปล่า คนคนนี้กลัวแล้วก็แบบว่าหงอไปหมดอะ ถ้าแบบว่าทำอะไรผิดแล้วรู้สึกไม่ดีกับคุณนะคะ